สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูปรินทร์ทองเผือกนะครับและวิชาสังคมศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ของเราเช่นเคยนะครับและยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่งเรื่องราวนะครับก็มีความน่าสนใจและก็สนุกนะครับแตกต่างกันไปในแต่ละตอนนะครับบอกเลยนะครับคอนเซปต์ของเราเรียนสนุกลุกนั่งสบายไม่ใช่นะครับเราเรียนรู้กันได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านนะครับโดยในวันนี้นะครับก่อนอื่นเรามีเกมมาให้เล่นกันนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับการทายนะครับสกุลเงินของแต่ละประเทศนะครับเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละประเทศมีการใช้เงินสกุลที่แตกต่างกันไปนะครับชื่อเรียกก็แตกต่างกันไปนะครับเช่นนี่นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะใช้เงินอะไรนะ เงิน US ดอลลาร์นะครับก็คือ USD เนาะตัวย่อนะครับถัดมาประเทศจีนนะครับเมืองจีนใช้เงินอะไรเอ่ย เงินหยวนนะครับตัวย่อก็คือ CNY นะครับก็คือ China หยวนนั่นเองนะครับถัดมานะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นใช้เงินเยนนะครับ JPY นะครับเกาหลีนะครับเกาหลีใต้ของเราใช้เงินวอนนะครับ Korea วอน KRW นะครับอ่ะยากขึ้นมานิดนึงยากขึ้นมานิดนึงอันนี้ประเทศอะไรครับประเทศสหราชอาณาจักรเนาะเราเรียกกันอังกฤษอังกฤษนะครับจริงๆชื่ออย่างเป็นทางการสหราชอาณาจักรใช้เงินปอนด์นะครับ GBP ก็คือ Great Britain นะครับชื่ออย่างเป็นทางการปอนด์นะครับถัดมาเอาละสิ ประเทศอินเดียนะครับใช้เงินอะไรเอ่ยใครรู้บ้างใช้เงินรูปีนะครับ INR นะครับถัดมาเอาละสิอันนี้ยากมาอีกนิดนึงประเทศอะไรครับบราซิลนะครับมีใครรู้บ้างเอ่ยใช้เงินเรียวนะครับ BRL นะครับและสุดท้ายจริงๆเขาไม่ใช่ประเทศเนาะแต่เขารวมกลุ่มกันนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนในตอนถัดไปด้วยนะครับเกี่ยวกับการรวมกลุ่มเนาะอันนี้คือ EU นะครับเขาใช้เงินร่วมกันเนาะเป็นสกุลอะไรครับยูโรนะครับ EUR หรือว่าเงินยูโรนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศนะครับมีชื่อของสกุลเงินที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีลักษณะนะครับของการบริหารจัดการเงินในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไปนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันนะครับว่าด้วยเรื่องของคราวที่แล้วเป็นการค้าและการลงทุนเนาะคราวนี้จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับระหว่างประเทศนะครับซึ่งค่อนข้างมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นครูเลยขอแบ่งตอนนะครับอันนี้เป็นการเงินระหว่างประเทศตอนที่1นะครับเพราะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับกลัวจะไม่จบในตอนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูตอนที่1ของการเงินระหว่างประเทศก่อนนะครับการเงินระหว่างประเทศนะครับไม่ได้คิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างเอ่ย มันคือเรื่องของเงินเงินทองทองใช่ไหมของประเทศ และประเทศเราเอาเงินไปทำอะไรบ้างนะครับ มีการใช้มีการจ่ายหรือมีการรับเงินแบบไหนนะครับอ่ะเขาบอกว่าการเงินระหว่างประเทศนะครับจะถูกบันทึกไว้นะครับในสิ่งที่เรียกว่าดุลการชำระเงินระหว่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษก็คือ balance of payment นะครับมันคืออะไรทำไมชื่อดูยากจังบอกเลยนะครับ เรื่องนี้อาจจะมีนะครับชื่อหรือคำศัพท์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะต้องอาศัยความจำนิดนึงนะครับก็ไม่ยากแต่อาจจะต้องฝึกจำนิดนึงแหละนะครับจะตามกันไปได้ทันนะครับดุลการชำระเงินนะครับคือผลสรุปนะครับของการทำธุรกรรมนะครับเกี่ยวกับการใช้เงินการจ่ายเงินการรับเงินนะครับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับกับต่างประเทศ เช่นของประเทศไทยเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกรวมว่าเป็นดุลการชำระเงินนะครับโดยดุลการชำระเงินนะครับคือผลสรุปรวมใหญ่ใช่ไหมที่คำนวณมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบย่อยๆอยู่นะครับหากเราแบ่งนะครับดุลการชำระเงินจะแบ่งออกเป็นบัญชีต่างๆนะครับ2บัญชีใหญ่นะครับอันที่1เราเรียกว่าบัญชีเดินสะพัดนะครับ current account นะครับกับอีกอันนึงเราเรียกว่าบัญชีเงินทุนนะครับ capital and financial account นะครับตามกันไปช้าๆนะ ดุลการชำระเงินใหญ่ แบ่งออกเป็นดุลบัญชีเดินสะพัดกับดุลบัญชีเงินทุนนะครับ ลูกคนโต 2 คนนะครับ ยังไม่หมดนะครับ มีลูกแล้วต้องมีหลานอีกนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดแบ่งย่อยอีกนะครับ เป็น 4 บัญชีเอาละสิรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะ อันแรกนะครับคือดุลบัญชีการค้านะครับ ถัดมาดุลบัญชีบริการ ถัดมาดุลบัญชีเงินโอน หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดุลบริจาคนะครับ และสุดท้ายคือดุลบัญชีรายได้นะครับ ดุลบัญชีรายได้ 4 คนนี้เป็นลูกของเดินสะพัดนะครับ บัญชีเงินทุนบ้างมีลูกของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะแบ่งย่อยเป็นดุลบัญชีทุนนะครับกับดุลบัญชีการเงินนะครับ อันนี้มีลูกแค่2คนนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ดูภาพกว้างก่อนนะ ดุลการชำระเงินใหญ่แบ่งออกเป็นกี่ดุลย่อย 2 ดุลย่อย แต่ละดุลย่อยก็มีดุลย่อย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 แยกย่อยลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะดูช้าๆทีละดุลทีละบัญชีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูดุลบัญชีเดินสะพัดก่อนนะครับเขามีลูกกี่คนนะ4คนนะครับ4คนเดี๋ยวเราจะดูทีละคนนะครับ อันแรกนะครับคือดุลบัญชีการค้าชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าดุลบัญชีการค้าฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เกี่ยวข้องกับการนำเข้าการส่งออกนะครับ เวลาเขาคิดเขาก็จะนำเอามูลค่าของการส่งออกลบการนำเข้าจำได้ไหมเราเจอเรื่องดุลการค้าไปแล้วในคาบที่แล้วนะครับ เรื่องของการค้าและการลงทุน ฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ไทยเรานะครับส่งออกข้าวไปขายที่อเมริกาอย่างเงี้ยแล้วได้เงินมานะครับ1ล้านบาท ถามว่าต้องเป็นบวกหรือเป็นลบ เราขายข้าวเราได้เงินก็ต้องเป็นบวกใช่ไหมครับ1ล้านบาทนี้ก็จะถูกคิดอยู่ในดุลบัญชีการค้าพอเข้าใจไหมครับ ถ้าสมมุติเราซื้อของจากเมืองนอกบ้างเราก็จะได้ตัวเลขเป็นอะไรครับเป็นลบนะครับไม่ยากเลยนะครับถัดมาดุลบัญชีบริการบ้างเมื่อกี้การค้าเกี่ยวกับสินค้าใช่ไหมครับคราวนี้บริการก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะครับอาจจะเป็นการให้และก็การรับนะครับแต่ต้องเป็นการบริการระหว่างประเทศนะครับอะไรบ้างล่ะที่เป็นการบริการระหว่างประเทศเช่นการท่องเที่ยวนะครับการขนส่งต่างๆเนาะเช่นสมมุติคนไทยเรานะครับไปท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ฮิตมากเลยกระแสนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้จะเห็นนะคนไทยแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับพอไปปุ๊บก็ต้องใช้จ่ายเงินใช่ไหมแต่เราใช้จ่ายเงินแปลว่าเงินไหลออกนอกประเทศใช่ไหมครับลบ 300,000 บาทสมมุตินะครับอันนี้ต้องติดลบละเพราะเงินไม่ได้เข้าประเทศเราเงินเข้าญี่ปุ่นถูกไหมก็จะเป็นลบ 300,000นะครับของไทยแต่ของญี่ปุ่นก็จะเป็นบวก 300,000 พอเข้าใจเนาะถัดมา ดุลต่อมาครับเรียกว่าดุลเงินโอนหรือว่าดุลบริจาคนะครับอันนี้จะเป็นพวกเงินที่ให้เปล่าระหว่างประเทศเลยเช่นเขาโอนมาให้เราไปเลยให้เราฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่น UK ก็คือสหราชอาณาจักรเนาะอังกฤษนะครับให้เงินช่วยเหลือประเทศไทยเราเขาใจดีไงหลังจากเกิดน้ำท่วมให้ไปเลย20ล้านบาทอย่างเงี้ยก็จะเป็นบวกกับบ้านเราถ้าบ้านเราไปบริจาคให้ประเทศอื่นก็จะเป็นลบของบ้านเราถูกไหมครับถัดมาดุลสุดท้ายนะครับในเดือนสะพัดเนาะคือดุลบัญชีรายได้นะครับอันนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเขาบอกว่าดุลรายได้จะเกี่ยวข้องกับ1นะครับผลตอบแทนจากการจ้างงานระหว่างประเทศเราบอกละคนไทยเราไม่ได้ทำงานอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวถูกไหมครับมีการไปทำงานต่างประเทศด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ไปทำงานก็ต้องได้รับค่าตอบแทนนะครับได้ค่าจ้างเหล่านั้นเนี่ยจะถูกคิดอยู่ในบัญชีรายได้นะครับเช่นเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไปทำงานที่เกาหลีเยอะเลยจำนวนเยอะเลยใช่ไหมครับไม่นับพวกผีน้อยอะไรพวกนั้นนะเอาคนไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมายนะครับได้ค่าจ้างได้ปุ๊บส่งกลับมาที่ประเทศไทยแบบนี้ก็จะเป็นบวกกับดุลบัญชีรายได้ของไทยเช่นบวก 50,000 บาทเป็นต้นนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นไงคนเมืองนอกมาทำงานที่บ้านเราอย่างเงี้ยมันก็จะติดลบของบ้านเรานะครับเพราะเขาส่งเงินกลับไปให้บ้านเขาประเทศเขานะครับนอกจากการจ้างงานแล้วนะครับดุลบัญชีรายได้ยังเกี่ยวข้องกับผลตอบแทนจากการลงทุนระหว่างประเทศนะครับเวลาเราลงทุนเราเรียนไปแล้วเนาะมีทั้งทางตรงทางอ้อมต่างๆใช่ไหมครับเช่นเขาบอกว่าคนจีนมาซื้อหุ้นของไทยนะครับเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยเขาจะมีการได้เงินปันผลใช่ไหมแต่ได้เงินปันผลปุ๊บคนจีนก็เอาไปถูกไหมครับแบบนี้แต่ว่าเราได้เงินหรือเราเสียเงินเราเสียเงินเพราะฉะนั้นจะติดลบไว้นะครับก็จะเป็นติดลบกับดุลบัญชีรายได้ของเราถ้าเราไปซื้อหุ้นของอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วเราได้เงินปันผลนะ เราต้องได้นับตรงเงินปันผลนะครับเราก็จะเป็นบวกกับบ้านเราเพราะเราเป็นคนที่ได้ผลตอบแทนนะครับพอเข้าใจเนาะมาชวนคิดเหมือนเดิมนะครับถามว่าหากบัญชีดุลการค้านะครับขาดดุล จะส่งผลให้บัญชีเดินสะพัดขาดดุลด้วยหรือไม่แปลว่าอะไรการค้าติดลบเดินสะพัดจำเป็นต้องติดลบไหมติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับเรายังไม่สามารถสรุปได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะดุลการค้าเป็นแค่ดุลหนึ่งนะครับจาก4ดุลในดุลบัญชีเดินสะพัดถ้าการค้าติดลบหรือขาดดุลดุลอื่นๆก็อาจจะเป็นบวกหรือเกินดุลก็ได้เราไม่สามารถบอกได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องเอามารวมกันให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะสามารถบอกได้ว่าดุลบัญชีเดินสะพัดจะติดลบหรือเปล่านะครับเดินสะพัดจบแล้วนะตัวใหญ่ตัวที่1นะครับตัวใหญ่ตัวที่2นะครับคือดุลบัญชีเงินทุนนะครับหรือบางทีเขามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดุลบัญชีทุนเคลื่อนย้ายนะครับมีลูก2คนนะครับคนแรกคือดุลบัญชีทุนนะครับดุลบัญชีทุนเกี่ยวข้องกับอะไรเรามาดูกันนะครับดุลบัญชีทุนจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายทุนนะครับระหว่างประเทศทางที่เป็นตัวเงินคือเอาเงินไปนะครับลงทุนต่างๆเนาะหรือทางที่เป็นทรัพย์สินก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวกที่ดินอาจจะเป็นพวกเช่นเขาบอกว่าไทยเนี่ยนะครับซื้อสิทธิบัตรการผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นนะครับเวลาเราไปซื้อคล้ายๆซื้อลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินให้ญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นถูกไหมครับเราได้สิทธิบัตรนี้มาปุ๊บเราก็ต้องจ่ายเงินเนี่ยเราเสียเงินก็คือติดลบ10ล้านบาทแบบนี้นะครับจะจัดอยู่ในดุลบัญชีทุนเพราะถือว่าสิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินไงถัดมาลูกคนที่2คือดุลบัญชีการเงินนะครับดุลบัญชีการเงินจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกรรมนะครับทางการเงินนะครับเช่นการกู้ยืมอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงการลงทุนระหว่างประเทศเราบอกแล้วลงทุนระหว่างประเทศมี2อย่างใช่ไหมครับทางตรงกับทางอ้อมยกตัวอย่างเช่นไทยเราเนี่ยไปกู้เงินอเมริกามาพอกู้ปุ๊บต้องเสียดอกใช่ไหมเช่นเสียดอก 2,000 ล้าน 2,000 ล้านต้องติดลบเพราะเป็นเงินที่เราต้องจ่ายให้กับต่างประเทศนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งเช่นคนจีนอย่างเงี้ยนำเงินมาลงทุนเปิดร้านอาหารในประเทศไทยเปิดเป็นร้านต้องซื้อโต๊ะเก้าอี้เสียเงินไปเยอะมากในการทำร้าน3ล้านบาทแบบนี้จะเป็นบวกกับประเทศเราเพราะคนจีนเสียเงินเข้าใจไหมครับแบบนี้จะอยู่ในดุลบัญชีการเงินนะเพราะถือเป็นการลงทุนแต่สมมุตินะเขามีการประกอบการต่างๆและเขาได้ผลกำไรจากการลงทุนอันนั้นจะอยู่ในดุลรายได้ถูกไหมอย่าสับสนนะอันนี้เกี่ยวข้องกับการลงทุนเงินที่เอามาลงทุนไม่ใช่ผลตอบแทนจากการลงทุนนะอันนี้คือเงินที่เอามาลงทุนนะครับ ช้าๆตามกันไปดีๆนะสรุปแล้วก็คือดุลบัญชีเดินสะพัดมีลูกกี่คนนะ4คนย่อยใช่ไหมครับเมื่อเอาไปบวกกับดุลบัญชีเงินทุนมีลูกกี่คน2คนย่อยนะครับเราจะได้เป็นดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ นี่คือดุลใหญ่ที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นใช่ไหมแล้วทำยังไงต่อเขาบอกว่าดุลการชำระเงินนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยของประเทศเรานะครับเราเรียกว่าทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับเป็นเหมือนกับกระปุกออมสินนะครับแต่ไม่ใช่เงินคงคลังแล้วนะ คาบที่แล้วตอนที่เราเรียนเรื่องการคลังจะมีเงินคงคลังจำได้ไหมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นกระปุกออมสินเหมือนกันแต่เป็นกระปุกออมสินเงินตราต่างประเทศนะครับแปลว่าอะไรมันจะมีความสัมพันธ์กับดุลการชำระเงินครับเพราะหากดุลการชำระเงินเนี่ยใช้จ่ายอะไรก็ตามแล้วเนี่ยเงินเหลือเขาก็จะเอาไปเก็บเป็นทุนสำรองเมื่อไหร่ก็ตามเงินไม่พอเงินตราต่างประเทศไม่พอเขาก็จะมีการดึงเอาเงินตราต่างประเทศในทุนสำรองออกมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุนสำรองจะมีความสัมพันธ์กับดุลการชำระเงินเสมอนะครับความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะเช่นตอนนี้นะครับสมมติปีนี้แล้วกันนะครับดุลการชำระเงินเกินดุลเกินดุลคือเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นบวกนะครับทุนสำรองก็ย่อมเป็นไงครับหยอดกระปุกเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเงินเหลือๆไงเงินเกินนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ดุลการชำระเงินเป็นไงครับขาดดุลนะครับทุนสำรองก็จะเป็นไงครับตรงข้ามก็คือเฮ้ยเงินไม่พอเงินขาดต้องไปแคะกระปุกมาใช่ไหมครับควักออกมาทุนสำรองที่เคยเก็บสะสมก็จะลดลงแบบนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายนะครับดุลการชำระเงินหากสมดุลเท่ากันพอดีเนาะหรือว่าเป็นศูนย์นะครับทุนสำรองก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะคงที่ไม่เพิ่มไม่ลดไม่ต้องเอาเงินเข้าหรือไม่ต้องแคะกระปุกออกมานะครับสรุปดุลบัญชีเดินสะพัดบวกกับดุลบัญชีเงินทุนได้เป็นดุลการชำระเงินดุลการชำระเงินมีความสัมพันธ์กับทุนสำรองระหว่างประเทศถูกไหมครับสามารถทำให้เพิ่มทำให้ลดนะครับแต่มีอีกบัญชีหนึ่งครับเขาบอกว่าจะเป็นบัญชีที่มีผลลัพธ์ตรงข้ามนะครับกับดุลการชำระเงินโดยผลลัพธ์ตรงข้ามแปลว่าอะไรหากดุลการชำระเงินเป็นบวกบัญชีนี้จะเป็นลบหากดุลการชำระเงินเป็นลบบัญชีนี้จะเป็นบวกเรามีชื่อเรียกเขาว่าดุลบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับชื่อจะคล้ายๆกันเลยนะหากเป็นกระปุกออมสินเราเรียกทุนสำรองใจเย็นๆนะครับหากเป็นบัญชีที่ตรงข้ามกับดุลการชำระเงินเราจะมีชื่อนำหน้าข้างหน้าขึ้นมาเพิ่มว่าดุลบัญชีทุนสำรองนะครับต่างกันนะอันนึงเป็นบัญชีอันนึงเป็นกระปุกไม่งงนะครับไม่งงนะแล้วมันยังไงล่ะลองดูตัวอย่างแล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะครับสมมุตินะตัวอย่างเช่นมีรายการบัญชีอยู่นะครับด้านซ้ายมือนะครับมีปริมาณเงินไหลเข้าและไหลออกนะครับลองคำนวณกันเล่นๆครูยกตัวอย่างตัวเลขง่ายๆนะครับหากบัญชีเดินสะพัดมีเงินไหลเข้า3ล้านนะครับมีเงินไหลออก5ล้านแปลว่าอะไรครับเงินไหลเข้า3เงินไหลออก5แปลว่าตอนนี้เงินไหลออกหรือเงินไหลเข้ามากกว่ากันคำตอบคือไหลออกครับแปลว่าเดินสะพัดติดอะไรติดลบแน่นอนติดลบเท่าไหร่ติดลบ2ล้านแปลว่าเดินสะพัดขาดดุลนะครับเงินทุนล่ะเข้ามา2ล้านออกไป4ล้านแน่นอนว่าติดลบเหมือนกันนะครับก็คือขาดดุลอีก2ล้านเนาะและเดินสะพัดบวกกับเงินทุนได้เป็นดุลการชำระเงินใช่ไหมครับก็คือเอาลบ2บวกกับลบ2แปลว่าดุลการชำระเงินแน่นอนไม่มีทางเลือกเลยก็จะต้องขาดดุลแน่นอนครับ4ล้านแปลว่าติดลบไป4แล้วนะ บอกอะไรเราต่อเราบอกแล้วไงว่ามันจะมีบัญชีที่ตรงข้ามนะครับกับดุลการชำระเงินถูกไหมเราเรียกเขาว่าดุลบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศแปลว่าตรงข้ามเสมอดุลการชำระเงินเป็นบวกเขาเป็นลบดุลการชำระเงินเป็นลบเขาเป็นบวกในตัวอย่างนี้ดุลการชำระเงินลบ4ล้านนะครับแปลว่าดุลบัญชีทุนสำรองต้องเป็นบวก4ล้านและเกินดุล พอเข้าใจไหมครับแปลว่าทั้งสองคนนี้จะต้องตรงข้ามกันตลอดและในเมื่อดุลการชำระเงินติดลบขาดดุลเงินไม่พอใช่ไหมต้องไปแคะกระปุกต่างประเทศมากระปุกต่างประเทศของเราคือทุนสำรองแปลว่าเราจะมีทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงไปแคะกระปุกก็ต้องลดลงนะครับลดลงเท่าไหร่ล่ะก็ลดลง4ล้านบาทนั่นเอง พอเข้าใจนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดการคิดคำนวณประมาณนี้นะครับหากเข้าใจหลักการแล้วสามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับค่อนข้างต้องอาศัยความจำนิดนึงนะสรุปก็คือวันนี้เรียนกันไปเรื่องดุลการชำระเงินใช่ไหมคือดุลใหญ่ดุลรวมเลยใช่ไหมครับประกอบไปด้วยลูกกี่คนนะ2คนนะครับคือดุลบัญชีเดินสะพัดกับดุลบัญชีเงินทุนนะครับลูกทั้ง2คนก็มีหลานอีกนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดมีหลานเนาะอีกเท่าไหร่อีก4บัญชีย่อยนะครับประกอบไปด้วยใครบ้างครับดุลบัญชีการค้าใครอีกครับดุลบัญชีบริการดุลบัญชีเงินโอนหรือดุลบริจาคและสุดท้ายคือดุลบัญชีรายได้นะครับและด้านนี้บ้างล่ะลูกอีกคนนึงก็มีหลานแต่เขานี่มีหลานแค่2คนนะครับคือดุลบัญชีทุนนะครับดุลบัญชีทุนกับดุลบัญชีการเงินนะครับภาพนี้ต้องอยู่ในหัวนะครับเรื่องนี้นะต้องจำภาพนี้ให้ได้ยังไงต้องพยายามจำนะครับและนะครับดุลการชำระเงินยังมีความสัมพันธ์กับใครนะกระปุกของเรากระปุกเราเรียกว่าทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับเมื่อไหร่ดุลการชำระเงินเกินดุลทุนสำรองเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ดุลการชำระเงินขาดดุลเงินไม่พอแคะกระปุกออกมาทุนสำรองลดลงนะครับและสุดท้ายคือคู่ตรงข้ามนะครับคนที่จะเป็น inverse คนที่จะตรงกันข้ามกับดุลการชำระเงินตลอดเราเรียกเขาว่าดุลบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ มีคำนำหน้าขึ้นมาว่าดุลบัญชีนะเพราะฉะนั้นทุนสำรองเฉยๆคือกระปุกนะครับดุลบัญชีทุนสำรองคือตัวบัญชีที่จะตรงข้ามกับดุลการชำระเงินนะครับวันนี้นะครับได้รู้จักกันไปเกี่ยวกับดุลการชำระเงินและบัญชีย่อยๆนะครับแต่เรื่องของการเงินระหว่างประเทศยังมีอีกนะครับยังไม่หมดนะยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราจะอุบไว้ก่อนนะครับแล้วมาต่อกันในครั้งหน้าเพราะเราบอกแล้วว่าการเงินจะมีอยู่2ตอนเนาะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน